การที่ได้พบกับพวกคุณนับเป็นวาสนานะครับพรุ่งนี้พวกคุณก็จะกลับกันแล้ว ผมมีของขวัญเล็กน้อยมามอบให้กับทุกคนด้วยนะครับ พวกเรามานึกถึงเวลาที่พวกเราได้มีเวลาอยู่ด้วยกันนะครับ
Baby, won't you tell me why there is sadness in your eyes? I don't wanna say goodbye to
เชื่อเหรอ
you.
ผมรู้คุณชอบฮ่องกงมาก ตั้งแต่เด็กอยากเป็นมิสฮ่องกง วันนี้ที่นี่ ผมอยากบอกทุกคนว่า ถึงคุณไม่ใช่คนฮ่องกง แต่ในใจของผม คุณเป็นมิสฮ่องกงที่สวยที่สุด เชื่อเหรอแต่งงานกับผม
Now you're the one to make it stop.
เจเดอแต่งงานกับผมนะ
แต่งกับเขาแต่งกับเขาแต่งกับเขา
ฉันตกลงค่ะ
ยินดีด้วยเจิ้นกัว ยินดีด้วยเสี่ยวเจียน ขอให้คู่รักเดินรอบโต๊ะหนึ่งรอบครับ
เอาเลย
น่ารัก
เจอี้นายแน่มากเลย ช่วยลูกค้าขอแต่งงานทำอีกงานประกวดมิสฮ่องกง คิดถึงตอนได้รับทิปแล้วอดยิ้มไม่ได้อะ
เจิ้นกัวน่ะรวยมากทำให้เขาดีใจอย่างเงี้ยได้ทิปเยอะแน่ๆ
ใช่
谢谢大家，谢谢大家，我最爱家。